นี่ค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาแบ่งอ่าต้นนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ภาษาบ้านเราจะเรียกว่ายอนนะคะ ทุกคนยอนผักมาปลูกเด้อก็คือแบ่งผักต้นเล็กๆนะคะ เอามาปลูกในแปลงขยายให้เขาแบบว่าโตดีๆนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะมามุงผ้าลี่ให้เขานะคะ กันแดดเนาะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนที่นี่ BannSaendeeGarden นะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ พบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ มายุรีเจ้าของสวนนะคะ <laughs> วันนี้ก็ ย้ายกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ทุกคนย้ายมาปลูกในแปลงนะคะ ก็ไม่ได้ย้ายนะคะ ไม่ได้ย้ายมาจากที่ไหนไกลก็คือ แบ่งขยับขยายออกไปจากในแปลงนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมุงผ้าลี่ให้เขาก่อนเลย กันแสงแดดนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราปลูกตอนเช้าเลยค่ะ ดูซิว่าต้นไหนจะแข็งแรงและเติบโตนะ <laughs> ไม่ใช่กลับมาแป๊บกันหมด <laughs> หวังว่าน้องจะอยู่ได้นะ ด้านบนน่ะ เป็นสแลนสีดำนะคะ ที่เราไม่เราไม่เอาออกสักที เพราะว่าในอนาคตก็คือนะสักวันหนึ่งเราจะต้องได้ย้ายขยับเขาแบบว่าขยายเขาลงแปลงนะคะ เราก็เลยไม่เอาข้างบนนี้ออกสักทีนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาเอาผ้าลี่บังแดดให้น้องกันนี่เลยก็บังแสงทางแสงได้ระดับหนึ่งอยู่นะคะ กว้างดีด้วยจะจะไม่บังก็สงสารเขาเพราะว่าเราตากแดดเลย ในส่วนด้านบนประมาณเที่ยงตรงเขาก็ไม่โดนแดดเขาก็โอเคอยู่ได้ แต่ว่าในส่วนอื่นที่ว่า เขาไม่มีที่บังก็ต้องบังให้เขานะไม่รู้ว่าจะเพียงพอหรือเปล่า เดี๋ยวฝั่งหนึ่งเป็นสีดำฝั่งหนึ่งเป็นผ้าลี่แล้วกันเนาะยังไงดีก่อนว่าอะไรมันเหลือเยอะกว่ากัน ก็บังได้อยู่นะ ระดับหนึ่งผักส่วนใหญ่จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ อยู่ทางนี้หมดเลย อันนี้ก็บังแสงในช่วงบ่าย แต่จริงๆตรงเนี้ยต้นกล้วยอะไรเนี่ยเขาก็บังแดดได้ระดับหนึ่งอยู่นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้อยู่บ้านเราก็เลยห่วงว่ากลัวต้นพันธุ์ต้นเล็กเขาจะเฉานะคะ เราก็เลยต้องบังแดดไว้ก่อนนะ เพิ่งขยายเมื่อเช้าเลยค่ะ เอาเสียบเสียบเมื่อเช้าแล้วก็ ทางแสงก่อนไปทำงาน โอ้โอ้ เรียบร้อยค่ะทุกคนนี่เลย การขยายผักนะคะ เพื่อเอามาปลูกเดี๋ยว ฝั่งทางนี้น่าจะเป็นคะน้าไม่งั้นก็กวางตุ้งนะคะ ที่จะปลูกด้วยกันได้นี่เดี๋ยวเราจะเอาที่เหลือนะคะมาปลูก แต่อันเนี้ยก็คือเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ปลูกคู่กันกับมะเขือแล้วก็ถั่วพูนะคะ ถั่วพูเดี๋ยววันหลังก็จะได้มาทำค้างถั่วพูขึ้นข้างบนนี้นะคะนี่ ปลูกผักผสมผสานแปลงน้อยของเราจ้า แปลงถั่วพูอยู่ในปักหลักไม้ปักหลักนั้นนะคะนี่เลย ปลูกคู่กันได้หลากหลายนะคะ ทุกคนปรุงดินให้ดีแล้วผักก็จะงามค่ะ ต้นมะเขือ ปลูกในดินในดินของเขาอยู่แล้วนะคะ ในดินพื้นดินเลยแต่ว่าทำอิฐบล็อกขึ้นมา เพิ่มพื้นที่เพื่อปลูกผักด้านบนของแปลงมะเขือนะคะ นี่เลยเขาก็เลยงามค่ะนี่อย่างนี้เลย โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ BannSaendeeGarden ค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ